ถามถึงเรื่องวันเกิดที่ผ่านมานิดนึงอะค่ะ ว่ามีแฟนๆแฟนคลับเซอร์ไพรส์วันเกิดเรายังไงบ้าง อยากให้พูดถึงวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อ่าวันเกิดครับจริงๆแฟนคลับเขาก็จัดเป็นงานเป็นแกลเลอรี่แล้วก็รวมตัวแฟนคลับประมาณ สามร้อยห้าสิบ คนใน hall อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนแบบได้เอ่อใช้เวลาร่วมกันประมาณ สาม ชั่วโมงเต็มๆครับอารมณ์เหมือนเหมือนเป็นเป็นเดี่ยวในระดับหนึ่งเลยครับผมถ้าใครแบบเคยแบบเปิดย้อนหลังดูครับผมก็เป็น
อ่า อ่า
moment ที่ประทับใจแล้วก็แบบเป็นความทรงจำที่น่าจดจำครับ
และในปีนี้วันเกิดของเราอะค่ะ
อา
เรามีของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษบ้างไหมคะ หรือว่ามีแผนอะไรที่จะทำในปีนี้บ้างอะค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วปีนี้ผมตเอ่อตั้งไว้ว่าแบบอยากจะพาครอบครัวที่อยู่อยู่ตุรกีกลับมาไทยให้ได้ครับผมแต่ก็เหมือนความฝันนั้นของผมในปีนี้ก็เหมือนทำได้เสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วครับก็เลยปีนี้ก็เลยเหมือน happy แล้วทำอะไรก็เหมือนมีความสุขไปหมดเลยครับ
ก็เหมือนเราทำความฝันของเราในส่วนตรงนั้นก็คือได้สำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว
ใช
แล้วก็ถามอีกคนหนึ่งดังอ่าเห็นบอกว่ามีดังมีไปเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดด้วย
่ ครับ ครับคือวันที่
อ่า
สิบ มีนาวันเกิดผมก็คือเหมือนพวกผมอยู่ที่ฮ่องกงครับก็เหมือนมี fan meet อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนเสร็จงานเอ่อเอ่อเสร็จงานเสร็จก็เหมือนตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเคาะประตูห้องแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์มีของขวัญวันเกิดให้เป็นนาฬิกาครับ
อ่า อ่า
เอ่อแล้วก็มีเค้กเป่าเล็กน้อยขำๆน่ารักๆครับ
เป็นไงคะของขวัญที่ดังให้ถูกใจไหมหรือว่ายังไงคะเป็นนาฬิกา
คือผมเคยซื้อนาฬิกาให้เขาอยู่แล้วครับเหมือนเคยซื้อนาฬิกาให้แบบตอนวันเกิดครับแล้วพอวันเกิดผมเขาก็เหมือนซื้อคืนแต่เป็นอีกสีหนึ่งครับ อาก็น่ารักดีครับเขาบอกว่าอยากใส่คู่อา
อ๋ออยากใส่คู่เหมือนกัน
เขาอะอยากใส่คู่ครับใช่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากลัวว่าคนไม่รู้ว่าเป็นแฟนกันอาเป็นไงอา
ด้วย อ๋อ อ่า โอเคถามถึงเรื่องผลงานละครบ้างอะค่ะซีรี
ซีรีส์
ส์หนังสือรุ่นพลอยอะค่ะจะ
ครับ
on air วันที่แปดนี้แล้วค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
เห็นกระแสตอบรับดีอยู่นะ
feedback อืม
ครับก
แต่ยังไม่ได้ on เลย
็ ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าติดตามครับผมรับบทเป็นพงษ์ตะวันเป็นเล่นเป็นนักมวยครับผม
อา
อืม
ซึ่งมีความ drama เบาๆครับไม่เบาหรอกก็คือจริงๆถ้าดูก็คือ น drama ในระดับหนึ่งเลยแล้วก็เอ่อในหนังสือรุ่นพลอยก็อาจจะมี
อ่า
เอ่อมีออะไรเพิ่มเติมอ่า
อา
อ่าอ่า
ด้วยก็อยากอ่าให้ทุกคนติดตามกันดีกว่าครับ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าเรารับบทเป็นนักมวยเนี่ยมันต้องมีการฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยหนักมากน้อยแค่ไหนมีเข้าฟิตหนงฟิตเนสฟิตหุ่นอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับผมจริงๆก็เข้าตลอดครับเข้าแบบสม่ำเสมออยู่แล้วแบบอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยก็แบบสักสอง สองวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเล่นแบบเล่นเป็นส่วนใหญ่แบบ all body อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อแบบให้รักษาแบบคงที่อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็แบบล่าสุดไปมัลดีฟส์มาก็แข่งขันกับเพื่อนอยู่ครับ
อ่าใช่ ไปกับเอสตาอู
เอต้าโอ๋พี่ตั้มอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนมีการแข่งขันแบบไปฟิตกล้ามกันมาอยู่แล้วเบาๆครับผมก็เลยเหมือนแบบก็เลยเหมือนได้ตรงนั้นมาช่วยในการถ่ายซีรีส์ด้วยครับ
เป็นไงบ้างคะอ่าทริปที่มาลดีฟส์โชว์ซิกแพคกันฉ่ำมากแค่ไหนอะคะเห็นบอกแต่ละคนนี่คือไม่ยอมกันเลย
เอ่อ ครับสำหรับมัลดีฟส์ผมว่าให้ทุกคนไปดูในไอจีดีกว่า
เออ
ว่าฉ่ำแค่ไหนครับผมแล้วก็ใกล้ๆนี้วันที่สี่นี้นะครับก็เพลงฉ่ำจะปล่อยแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ่า อ่า อ่าเห็นบอกว่าไป featuring กับ LYKN มาเป็นไงบ้าง
อะไรนะ มี LYKN กับปอนครับ
อา
อ่า
ใช่ก็ บอก บอกคำเดียวได้ว่าฉ่ำครับ
ฉ่ำเลยฉ่ำ
อ่าเป็นเป็นแนวไหนเป็นแนวไหน
แนวนอนเอ๊
เอ้ย
แน่นอน <laughs>
ก็ เป็นเป็นแนว เป็นแนวเต้นเลยก็ว่าได้
อืมอันนี้เป็นแนวที่เราถนัดไหมหรือว่ายังไง
เป็นเป็นแนวร้องก็ว่าได้ครับ เป็นแนวชิลๆก็ว่าได้เป็นหลายเป็นได้หลาย
อืม อ่า
เป็นหลายแนว
แนวใช่ใช่
หลายแนว อ่าโอเคเราก็ถามในช่วงสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยค่ะเรามีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรไหมหรือว่ายังไงหรือว่าจะชวนใครไปสาดน้ำด้วยกันไหมหรือยังไงคะ
เอ่อโปรเจกต์ผมอาจจะยังบอกไม่ได้ครับ แต่อยากให้ทุกคนแบบทำตัวให้ว่างๆกันไว้ดีกว่า
อ่าแสดงว่ามี
ใช่ครับ ใช่ใช่
เออแสดงว่ามีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมโอเคแล้วก็จะมีชวนใครไปสาดน้องสาดน้ำด้วยไหมคะในช่วงสงกรานต์นี้
อ๋ออันนั้น
ชวนใครดังไหมดัง
อันนั้นอันนั้นขอให้เป็นเรื่องของอนาคตครับ ใช่น่าน่าจะเดี๋ยวถ้ามีตารางว่างตรงกันนะครับ คือ แบบตะวะตารางของพวกผมไม่ค่อยแบบไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็ทำงานของเขาผมก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วนานๆทีแบบสักอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีวันหนึ่งที่แบบเฮ้ยว่างเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะได้ทำงานด้วยกัน แต่วันแต่ถ้าสงกรานต์เนี่ยจริงๆตอนนี้ก็มีอีเวนต์แล้วครับ
อื
ใช่
มอ่ะ
สงกรานต์
โอเคสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ดังฝากผลงานนิดนึงอะค่ะ
จุงครับ
จุงพูดค่ะ <laughs> จุงฝากผลงานนิดนึงโทษทีค่ะ
อ่า ครับผมก็อย่างที่บอกไปมีเพลงฉ่ำนะครับผมแล้วก็หนังสือรุ่นพลอยครับผมที่ใกล้ on air แล้วนะครับผมใกล้ปล่อยแล้ว แล้วก็เอ่อวันที่ ห้า เดือนหน้าครับผมไปบินไปต่างประเทศครับอีเวนต์อีเวนต์อะไรยังบอกไม่ได้แต่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาเลเซียครับ
ประเทศไหนคะ มาเลเซีย
ใช่พูดได้เหรอมะนะอ่ะยังพูดอาจจะพูดไม่ได้ไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก
พูดได้ไหมถ้าพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
CentralNakhonPathom ด้วยครับ
อ่ะ